สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนัตตี้ค่ะ Channel เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford ค่ะ ซื้อรถยนต์ Ford พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆนะคะ ต้อง เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford เท่านั้นค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น Wildtrak ตัวขับสี่นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้จะเป็นสีพิเศษสีใหม่ของ Ford เลยเป็นสีส้มค่ะ เพิ่มจากราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ มาพร้อมกับนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Wide และเซ็ตช่วงล่างให้กับลูกค้าใหม่เปลี่ยนล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ จะหล่อนะคะ โดนใจลูกค้าท่านใดบ้างเตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เรามาเริ่มรับชมชุดแต่งของเจ้าคันนี้กัน สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง Wide ทางด้านหน้าเลย ซึ่งตัวชุดแต่ง Wide ที่เราเปลี่ยนให้เนี่ยจริงๆอะค่ะตัวกระจังหน้าถ้ามากับชุดแต่ง Wide จะเป็นแค่ตัว Ford คาดกลาง แต่อันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor ซึ่งเราจะยกเปลี่ยนทั้งตัวชิ้นงานกระจังหน้าเดิมออกเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกระจังหน้าแต่งตัวนี้เข้าไปให้ ฟอนต์ Ford นะคะ ลูกค้าเลือกสีได้อยากได้เป็นสีแบบไหนสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้านตัดด้วยกันกับสีส้มที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับตัวรถได้อย่างลงตัวค่ะ ตะแกรงรังผึ้งนะคะ ที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยค่ะ มีไฟ แอล อี ดี ติดตั้งให้นะคะ ทั้ง สาม จุดเลยในส่วนของตัวกระจังหน้า เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ กล้อง หน้านะคะที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ที่มีเฉพาะตัว สี่คูณสี่ ของรุ่น Wildtrak เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลย และเลนส์ของตัวกล้องหน้านะคะ เขาจะมีที่ฉีดล้างเลนส์ให้ด้วยบางทีลูกค้าขับรถไปอาจจะโดนแบบโดนดินโดนโคลนที่เกาะอยู่นะคะ สามารถฉีดล้างได้เลย ตัวชุดแต่ง Wide อีกหนึ่งชิ้นจะเป็นครอบกันชนล่างก็คือตัวนี้เลยสีดำด้านบึกบึนเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะไม่ได้ถอดตัวกันชนเดิมออกแต่อย่างใดนะคะ การติดตั้งงานจะติดตั้งประกบเข้าไปกับตัวกันชนเดิมเลย และซีลงานนะคะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลย ทางด้านใต้ค่ะ ถ้ามากับชุด Wide จริงๆ ตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำด้านเพื่อทำให้ตัวรถเราดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ห่วงลากจูงที่มากับตัวรถสองห่วง ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถใช้งานได้เหมือนเดิมเลย ไฟตัดหมอกเช่นเดียวกันเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแม้ว่าเราจะใส่ในส่วนของตัวชุดแต่งไปก็ตามค่ะ ไฟหน้าสำหรับรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ จะเป็นไฟหน้าแบบพิเศษเลย Matrix แอล อี ดี ค่ะ เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นะคะ ไฟสูงออโต้ และปรับมุมลำแสงไม่ให้แยงตานะคะ รถคันข้างหน้าหรือรถคันที่สวนเรามาค่ะ แบบออโต้ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ มาเรามาดูทางด้านข้างของตัวรถกัน ตรงนี้ที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นคิ้วล้อที่มากับตัวชุดแต่ง Wide ค่ะ ถ้าเราใส่ชุดแต่ง Wide ไม่สามารถใส่คิ้วล้อที่เป็นแบบหมุดได้นะคะ เพราะว่าตัวงานนะคะมันจะมากันคนละแบบเลย ตัวคิ้วล้อหมุดเนี่ยความยาวของเขาค่ะจะครอบลงมาจนถึงชายทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัว คิ้วล้อที่เป็นของชุดแต่ง Wide มาแบบนี้เลยค่ะ การติดตั้งงานเหมือนกันกับตัวครอบกันชนทางด้านหน้าเลย แล้วก็มีซีลยางให้ด้วยนะคะ กันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานค่ะ ถัดมาเรามาชมช่วงล่างของคันนี้กัน เรียกได้ว่า คันนี้ค่ะนัตตี้จัดเซตให้ลูกค้าใหม่สำหรับช่วงล่างคันนี้เลยเป็นโช้ค Profender Sub Tank ค่ะ ปีกนกก็เป็นของ Profender และทำการยกสูงนะคะ หน้าหลังให้ สอง นิ้วเป็นชุดยกของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ ก็สมรรถนะการขับขี่ของลูกค้า feeling การขับขี่ได้ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ ตัวนี้ช่วงล่างลูกค้าก็เพิ่มค่าใช้จ่ายมาให้นัตตี้ทำการเซ็ตให้นะคะ แล้วก็เลือกสเปคมาให้นัตตี้เลยค่ะ แต่ว่านัตตี้ก็ทำเนินการเอารถไปจัดแต่งมาให้กับลูกค้าค่ะ ถัดมาตัวแม็กยางค่ะ เดิมๆของรุ่น Wildtrak แม็กยางที่มากับตัวรถจะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้นัตตี้ก็เปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตของเขานะคะ ลูกค้าสังเกตว่าถ้ายื่นออกมาเลยซุ้มมานิดนึงนะคะ ออฟเซ็ตลบจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด หรือ ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ถ้าออฟเซ็ตที่เป็นลบ สี่สิบสี่อะค่ะ มันก็จะยื่นออกมาเยอะนิดนึง ตัวนั้นนัตตี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำลูกค้าเท่าไหร่ เพราะว่าเอาจริงๆคือเวลาเราวิ่งบนทางเรียบอะค่ะ การเกาะถนนอะมันมันจะไม่ได้ดีเท่ากับแบบตัว สิบแปด หรือ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้รัดเข้ากันกับยางนะคะ จะเป็นยางคอสมิกค่ะ ยางจะเป็นยาง อาร์ ที ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวดอกยางก็มาใหญ่ๆแบบนี้เลย จริงๆ ถ้าตัวยางตัวนี้เวลาลูกค้าวิ่งบนทางเรียบ นัตตี้ต้องแจ้งก่อนนะว่ามันจะมีเสียงดังนะคะ นิดหนึ่ง แก้มทางด้านข้างค่ะ ของเราเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ค่ะ คือเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ ช่องนะคะ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ จากทางด้านหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ดีด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยสำหรับรุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่โดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยค่ะ จอดในที่มืดถึงจะเห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยส่องสว่างให้กับลูกค้าเวลาก้าวขึ้นก้าวลงรถนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และระบบ Blind Spot ก็จะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างด้วย ปรับและพับไฟฟ้าด้วยค่ะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ นัตตี้ติดตั้งให้ลูกค้าทุกคันเลย เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ฟิล์มเซรามิกข้อดีก็คือเวลาลูกค้ามองจากทางด้านนอกอะค่ะ จะมีความมืด แต่ถ้าลูกค้ามองจากทางด้านใน จะใสและเคลียร์มากๆค่ะสำหรับฟิล์มเซรามิกนะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มเลือกได้ค่ะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ค่ะ ภายในนะคะของรุ่น Wildtrak ฝั่งผู้โดยสารจะเป็นประมาณนี้เลย เบาะปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กให้ด้วยทั้ง แปด ลูกเลยค่ะ แปด จุดเลย มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารค่ะ ทางด้านหน้าเขาเสริมเข้ามาให้อีกนะคะ ตัวนี้ให้ใช้งานได้เลยปกติคือตัวนี้เราจะไม่สามารถเปิดได้เนาะถ้าเป็นของตัวโฉมเก่าอันนี้เก็บของเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ก็วางของได้ เก๊ะเก็บของก็มีให้เหมือนเดิมนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยทั้งสี่บานเลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดตัวนี้ติดตั้งให้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำด้านแล้วก็จะมีคำว่า Ranger สีแดงโดดเด่นให้ด้วยนะคะ บันไดทางด้านข้างของรุ่น Wildtrak จะเป็นสีดำชายทางด้านข้างจะแต่งเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะมารับน้ำหนักได้ดีและตัวบันไดเขานะคะ จะเป็นพื้นสัมผัสแบบกันลื่นด้วย ชุดแต่งพิเศษของรุ่น Wildtrak ที่มากับตัวรถติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวราวหลังคาและ sport bar เรามาดูราวหลังคากันก่อน ราวหลังคาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้ดีแล้วใช้งานกับเขาได้เลยไม่เหมือนกับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ที่เราไปติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้ลูกค้าไม่ลูกค้าไม่สามารถที่จะไปโหน หรือว่าติดตั้งตัวถาด rack อะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้ อันนี้ลูกค้าใส่ถาด rack ที่เป็นถาด rack ของ Hummer หรือว่าจะเป็นเต็นท์บ้าน camp car สาย camping อะค่ะติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยมารับน้ำหนักได้นะคะขณะที่รถจอดอยู่กับที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแต่ถ้ารถเคลื่อนที่ค่ะจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลค่ะ มาเรามาดูช่วงล่างทางด้านท้ายกันด้วยค่ะ อย่างที่นัตตี้แจ้งไปเลยจะเป็นโช้ค sub tank ของ Profender นะคะ กระบอกโช้คอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถค่ะทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งของเราดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นรุ่น Wildtrak จะมาพร้อมกับดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อค่ะ มาเรามาดู sport bar กันสวยๆ ลงตัวแบบนี้เลยค่ะ ตัว Next Gen ออกแบบมาใหม่เลยให้สามารถใช้งานกับเขาได้นะคะ ก็จะมีตรง เนี่ยเป็นราวตรงนี้ค่ะ ลูกค้าขนของบรรทุกของสามารถผูกรัดของใช้งานกับเขาได้เลย บันไดทางด้านข้างตัวนี้อเนกประสงค์เลยค่ะ ลูกค้าสามารถใช้งานก็คือ ขึ้นไปเหยียบแล้วก็จัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถได้นะคะ ไม่ต้องกลัวกันลื่นค่ะ พื้นสัมผัสเขาจะเป็นแบบกันลื่นเช่นเดียวกันกับตัวบันไดทางด้านข้างเลย คันนี้พิเศษนะคะ ติดตั้งเป็นตัว roller Hamer มาให้ด้วยจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เขาจะมีการใช้งานก็คือจะมีกุญแจให้กับลูกค้าด้วย สามารถเปิดปิดได้ที่กุญแจได้เลยนะคะ นัตตี้เปิดให้ดูค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายตัวนี้ก็กันน้ำกันแดด กันลมกันฝนนะคะ ถ้าลูกค้าเก็บของไว้ทางด้านใน แล้วก็ถ้าเห็นตรงกลางตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นไฟส่องสว่างนะคะ ก็ช่วยส่องสว่างบางทีลูกค้าอาจจะแบบว่าตอนกลางคืน เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เปิดหาของได้อย่างง่ายดายและชัดเจนเลย ทางด้านท้ายก็จะเป็นพวกของโช้คปีกนกที่เราถอดจากของเดิมออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าตัวนี้เราก็จะคืนให้ด้วย รุ่น Wildtrak จะมี ช่องเสียบไฟให้นะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์และ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวนัตตี้ปิดให้ดูนะคะ แค่กดรีโมทเองหรือว่าลูกค้าจะใช้งานในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้ด้วยค่ะ เขาติดตั้งเพิ่มเติมปุ่มให้ด้วยนะคะ กดปิดอ่าได้เลย หรือจะใช้ที่รีโมทก็ได้ รีโมทสามารถใช้ได้ทั้งเปิดและปิด แล้วก็ใช้ได้ทั้งตัวไฟนะคะ ฝาปิดกระบะท้ายจะเป็นแบบผ่อนแรงค่ะ เปิดปิดด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวฝาปิดกระบะท้ายเนี่ยนัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ตัวนี้จะเป็นข้อฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลัง หรือกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถได้เลย ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ front เนี่ยถ้าสังเกตเลยจะเหมือนกับตัวกระจังหน้าค่ะ สีดำด้านตัดขอบด้วยสีส้มที่เป็นสีเดียวกับตัวรถคำว่า Ranger ค่ะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นอะคริลิกสีดำด้านค่ะ ดูทางด้านท้ายเนาะดูเท่เลยจริงๆอะท้ายตัว Next Gen ออกมานี่สวยอยู่แล้วพอติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูไฟท้ายกันดีกว่าสำหรับไฟท้ายนะคะ ตัว Wildtrak สี่คูณสี่ จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ สวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นตัวครอบไฟท้ายมาให้ด้วยค่ะ กันชนท้ายของรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ทั้ง สี่ จุดเลยค่ะ นี่เลย ถึงแม้ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ถามว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวกันชนท้ายอะค่ะ แล้วเซ็นเซอร์สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมไหม ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ จะย้ายตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่กับกันชนเดิมไปใส่ที่ตัวกันชนแต่งให้กับลูกค้าด้วยค่ะเรามาชมทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น Wildtrak กัน ออกแบบมาได้อย่างสปอร์ตเลยค่ะสำหรับ Next Gen Wildtrak นะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มค่ะ ปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ค่ะ หน้าปัดแสดงผลข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลยจะมีขนาด แปด นิ้ว หน้าจอโซนกลางนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เลย จะมีขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลยนะคะ ปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาได้ด้วย ถัดมาค่ะทางด้านล่างตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แค่ลูกค้าวางโทรศัพท์ลงไปแล้วสตาร์ทรถค่ะ ไฟจะชาร์จเข้าให้กับโทรศัพท์ของลูกค้าเลยนะคะ แต่ว่าต้องเป็นรุ่นที่ใช้งานกับตัวแท่นชาร์จได้ด้วยค่ะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ ของตัวขับขับสี่ Two High นะคะ Four High และ Four Low ค่ะ กระจกตัดแสงนะคะ ก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เป็นยังไงกันบ้างคะ ชุดแต่งคันนี้ถูกใจลูกค้าท่านใดบ้างนะคะ แคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือว่าจะโทรหานัตตี้แคมเปญโปรโมชั่นนะคะ สอบถามเบื้องต้นได้เลย ศูนย์เก้าห้า ค่ะ เก้าห้าสองสองแปดแปดเจ็ดนัตตี้ฟังอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็น Page Facebook เอ็ม แอนด์ เอ็น by นัตตี้ และ เอ็ม แอนด์ เอ็น Auto เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครค่ะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัททุกบาททุกสตางค์ค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนัตตี้มีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่และขับรถไปส่งให้กับลูกค้าจนถึงหน้าบ้านเองเลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน รีวิวหน้านะคะจะเป็นรุ่นใดบ้าง ชุดแต่งนะคะ เท่ๆหล่อๆโดนใจลูกค้าแบบไหนบ้างนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ